เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็ใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องมิวยอนนะครับ ก็ EP นี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 2 ของเรานะครับEP แรกก็คือได้เสียงตอบรับดีมากนะครับ ก็ฝากติดตาม EP นี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปรับชม EP 2 กันเลยนะ Noob to Pro EP ที่ 2 กันนะครับ ก็ ในคลิปที่แล้วนะก็ฟาร์ม story แล้วก็ไปลง Infinity ใช่ไหมครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะไปฟาร์มเวลแล้วก็ลง story ให้ผ่านนะครับบทหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็อย่าลืมพี่ไปสุ่มตัวละครได้เพิ่มมาด้วยนะแล้วก็ได้อันนี้มาแล้วก็มีน้องให้มานะครับ อันนี้น้องให้มาเอามาฟาร์มตังค์ แล้วก็ตัวเบจิต้านี่ อันนี้คือ Star Pass เลย Star Pass ช่วยพี่ไว้ได้เยอะเลยนะ อันนี้เออจริง ก็เดี๋ยวเราไปลง story ก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตดูตู้ก่อนมีอะไรเซนิสึ จีนอตโอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปลง story โลกสตอเดี๋ยวดูก่อนว่า story ตอนนี้พี่ไปยันไหนแล้วนะ ก็ตอนนี้มีคูณ2 EXP ด้วยนะครับ วันนี้ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะมา เขาเรียกว่าอะไร จะมาขอพรนะครับ ก็คือจะขอพรStardust แล้วก็เพชรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเวล100ด้วย แล้วก็จะไปโลก2ให้ได้นะ จะพยายามรีบไปโลก2ให้ได้นะ เดี๋ยววันนี้จะเล่น แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลง story ต่อเลยไป คุณผู้ชมเราเข้ามาอยู่ใน story นี้แล้วนะ ไปเลยเดี๋ยวเราจะกดเป็นระดับยากไปเลยนะกันนะ เราจะวาง เจ้าตัวละครซาตานก่อนก็คือตัวแบกเลยนะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวแต่ว่า เราจะ กดคูณ2ไปด้วยจริงๆแล้วว่าถ้าแนะนำนะให้ซื้อคูณ3ดีกว่านั้นเดี๋ยวอีก ขอวิว100ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่จะไปซื้อคูณ3นะ เดี๋ยวเราจะเปิดเอฟเฟกต์ด้วย น่าจะไหวอยู่ หลุดไหมไม่หลุดนะอันนี้ แล้วก็เจนอนนะพี่ว่าเป็นตัวละครตีแอร์ที่ดีมากนะตอนนี้สำหรับพี่นะแล้วตัวละครนี้พี่สุ่มได้มาเฉยเลยคุณผู้ชม แต่พี่จริงอ่ะคือไม่อยากสุ่มไปแต่แบบว่าแบบสุ่มเล่นๆอ่ะ แล้วแม่งได้ คือแบบว่า what คือรหัสดีดวงดีมากตั้งแต่ซาตานแล้ว แล้วก็พี่ได้ทำการ มีน้อง gift VIP ให้ก็ต้องขอบคุณน้องคิวด้วยนะครับที่ gift VIP ให้นะรหัสนี้พี่จะไม่เติมเลยสักบาทนะก็คือถ้าใครให้ก็คือแบบว่า ต้องขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ก็อันนี้ไหวนะแค่เจน็อตก็น่าจะไหวแล้วแต่รอบนี้น่าจะเจน็อตแบกนะ นี่อัพขั้นนี้ก็คือชิวแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ปล่อยเซอร์เลย แค่เรามีเจน็อตก็เซอร์แล้ว รอบนี้เจนอตแบก รอบแรกมิสเตอร์ซาตานแบกแต่รอบนี้เจนอตจะแบกนะ จะขออนุญาตอัพตัง ขั้น2ก็น่าจะชิลแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าสมัยนี้ก็เล่นง่ายนะ เล่นง่ายมากเล่นง่ายมาก แล้วคือ น้องๆถามว่าคือพี่เอาเจนอตมาจากไหนนะครับก็คือพี่ไปลงตั๋วมานะ จะมีตั๋ว3อันนะตั๋ววันหนึ่งมันจะลงได้แค่ครั้งเดียวนะก็คือเราสามารถเอาตัวละครได้แล้วพี่ก็ไปลงตั๋วเพื่อที่จะแบบว่าเอาตัวละครนี้มา ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตอัพคือถ้าเรามีเจนอตแรกๆก็คือเหมือนมีนั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะผู้ชม ชื่อเรียกว่าอีวานอ่ะเหมือนมีอีวานอ่ะ เหมือนมีอีวานจริงก็คือชิลเลย โอเคแค่นี้เราก็น่าจะ สบายบรือสบายบือสะดือโบเลย ชิลนี่เจนอตยิงอย่างเดียวก็คือ1วีเท่ากับอีวานเลยแต่อีวานมันจะ damage เยอะแล้วก็การ damage เยอะใช่อีวานมันจะ damage เยอะแต่เรามีเจนอตก็ชิลแล้ว เดี๋ยวพี่จะอัพเจนอตแบบว่าให้มันวิว175นะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เจนอตแบกเจนอตแบก ในที่สุดเราก็ได้เจนอตมา แต่นี่เจนอตแบกจริง ขอยัด cap ขอยัด cap เจนอตนะ ขอยัด cap เลย วันนี้ต้อง cap เจนอตละอุ้ยมันมี wave ข้ามเดี๋ยวเขาเอาใหม่ รอหน่อยเจนอตรอหน่อย โอ้ยิงรัวยิงรัวยิงรัว รูปนี้รออยู่ สวย โอเคประมาณนี้แล้วพี่ก็จะอัพเจนอตต่อ เจนอตอัพแค่3ขั้นพอให้มันได้ damage 1,000พอเพราะว่าถ้ามันได้ damage เยอะกว่านี้มันจะตีเร็วไอ้ตีช้าตีช้าตีเร็วก็แย่แหละแค่นี้มันก็1วิก็ชิวละ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปลง เดี๋ยวพอใกล้จะจบก็เดี๋ยวเราจะไปลงถ้า story นี้จบนะครับก็เราก็จะไปลง EP ต่อนะ EP ต่อเลยแล้วกันเราไปเซิร์ฟธรรมดาด้วยคุณผู้ชมแล้วก็เผื่อแบบว่ามีคนมาแบกอีกทีนึง <laughs> รอบที่แล้วเจอไอจอนนะผู้ชมพี่ก็พิมพ์คุยกันนั่นแหละแต่เขาเป็นคนในนี่เขาเป็นคนฟิลิปปินส์พี่ถามนะว่าเขาแบบว่าอยู่ประเทศอะไร เขาเป็นคนฟิลิปปินส์ แต่พี่อยากวางตัวนี้มากเลยเดี๋ยวรอเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือมือใหม่ก็คือสบายอ่ะเอาตรงๆอ่ะคือถ้าใครเล่นมือใหม่ตอนนี้คือสบายมากเลยคือมาถึงก็คือได้รับเนี่ย damage มันก็แบบ50,000เอาไว้ตีบอสได้ ส่วนตัวนี้เอาไว้กันอันนี้ไว้ตีบอสได้เลย เนี่ยดูดิคุณผู้ชม แป๊บเดียว ได้ไป100,000แล้วเนี่ยอันนี้คือ Noob to Pro แบบรวดเร็ว การหาตัวละครแบบ easy เอาจริงเราไม่ต้องสุ่มก็ได้นะ 150,000คนดู โอ้ my god เลือดเท่าไหร่400เอาจริงเจนน็อตตัวเดียวก็ชิลแล้ว โอ้ my god เลเวล15แล้วแบบ easy เลย easy เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้นี่เดี๋ยวเราจะเอาวันนี้คุณผู้ชม นี่ เอาเลยเอาเลยหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์ มาเลยหุ่นยนต์ มันก็ยี่ โคตรเท่ อืดอืดอืดคิดถึงแบบสมัยก่อนเลยอะแล้วเราก็ขี่ไง ขี่เสร็จแล้วเราก็ตี ตี ตี นึกถึงเมื่อก่อนเลยที่แบบว่า auto click ทุกคนจำได้ไหมตอนที่เราลง Infinite กันตอนแรกๆด่านพิฆาตอสูรแล้วเราก็ตีไง <laughs> auto click auto click วัดตายเออวัดตาย วัดตายตายไหม เงย ผ่านมาผ่านมาผ่านมา โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไป story ต่อไปเลยแล้วกัน โอเคคุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่ใน story ใหม่แล้วเราจะกดเป็น EX เลยนะแล้วเราก็จะวางเจ้าตัวละคร Genos เพราะมันมีคูณ2ตอนนี้เมื่อกี้เวล55นี่เวล56แล้วคุณผู้ชมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปรับนะครับนี่ใครที่ยังไม่ได้ไปรับนั้นแนะนำว่าให้ไปรับเลยเวลเท่าไหร่ก็รับได้นะครับแต่ต้องดูการ์ตูนของเขา2 ชั่วโมง1 ชั่วโมงประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งป้ามันจะออกมาให้ดูทีหนึ่งนะ โอเคแล้วตอนนี้เราก็ปล่อยเซอร์ เราก็รออัพตังค์อย่างเดียว อันนี้เลือดเท่าไหร่เฮ้ยทัน เจนอสแต่เจนอสต้องอัพเวลนั้นนี่เวล6อยู่เลย <laughs> เพิ่งได้แบบสดๆร้อนๆสำหรับตัวละครเจนอส เราอัพให้มัน ขั้นหนึ่งแล้วกันนะ ให้มัน damage สัก300เองอะนั่นแหละ เจนอสแบกตานี้ meta เมื่อก่อน meta story นะเจนอสอะ เฮ้ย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 แต่เรากด EX ไง เราห้าวไงเรากด EX เลย ห้าวจริงแล้วห้าวจริง แล้วเราห้าวจริง แล้วเราฟาร์มตังค์แค่นั้นฟาร์มตังค์ แล้วก็ <laughs> มีน้อง donate มาคุณผู้ชมเป็นแซนต้านะ เรื่อง175ด้วยน้องบอกว่าเอาไปเลยอัพให้ เอาไปเลยพี่มิวเอาไปเลยโอเคแค่นี้ก็ชิลแล้วแล้วเราก็จะอัพตังค์ แบบว่ายาวๆจะอัพตังค์ยาวๆ แค่นี้ชิลมาก damage 700ตียับยับ ไหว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 เดี๋ยววางเจน้อยอีกตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะอัพ 1.1 เราอัพตังต่อเลย โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอน wave ใกล้ๆ15แล้วกันนะครับจะได้คนดูไม่เปื่อยนะไปเลยคุณผู้ชมก็ wave 14เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ เจนอสนะตัวแบกชั้นดีเลยนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็คือปล่อยอย่างนี้ชิล ก็เดี๋ยวเราจะอัพตัว damage ให้มันอีกสักตัวหนึ่ง เพื่อที่จะแบบว่าเอาไว้ตีบอส เราจะอัพเลย นี่สิว่าเราก็ขายตังค์นะครับขาย แล้วก็อัพ จับมันบูออกมาบลู บู ตอนนี้บูน่ารักมาก บูยังไม่โหด เท่มากคุณผู้ชม เจนอนเราก็ยิงยับยับ ก็คือเจนอนเรายิงยับ เฮ้ยเท่ดิ ซาตานมิสเตอร์ซาตานก็ยังแบกอยู่ damage 200,000นะมิสเตอร์ซาตานอ่ะ oh my god แรงจัด ตัวทำ damage ชั้นดี โอเคคุณผู้ชมนี่แล้วก็นี่แล้ว สวยโอเคคุณผู้ชมเราก็ เดี๋ยวเราจะไปลง story ต่อเลยนะครับไปชม story น่าจะ story อันนี้น่าจะเป็น story สุดท้ายแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปฟาร์ม เดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม infinity ต่อนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราตัดไปตอน wave สุดท้ายนะ wave ที่14นะครับไปเลย wave 15เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ ก็ถ้าเราจบตอนนี้ก็คือเราจะได้ที่ขี่ของด่านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นตัวอะไรนะพี่ก็จำไม่ได้แล้ว ตอนนี้เจนอสก็ตีอยู่นะเฮ้ยเหมือนตัวจะหลุดปะ ไม่หลุดนี่หว่า เจนอสก็ยิงอยู่นะ เฮ้ยเลือดเท่าไหร่อ่ะอ๋อเลือดเริ่มเยอะเลือดเริ่มอุ้ย12,000ฮะ 70,000โอ้ my god ตีไม่ตายได้ไง ทุบ เกือบคิดโอเค all for one one for all ตาย โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปซื้อธรรมดาแล้วก็ ไปดูกันว่าใครจะมาเป็นผู้โชคดีรวมกับเรานะคุณผู้ชมเราก็ได้ที่สักขี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ โอเคตอนนี้เราเวลอยู่ที่58นะครับแล้วก็สัตว์ขี่ก็จะเป็นตัวนี่อ๋อเป็นปีของไอ้นี่มาฮีโร่ของ มันชื่ออะไรนะฮอกปะฮอกของฮอกนะครับอันนี้ แล้วก็อันนี้ ใครที่ยังไม่ได้รับนะครับมารับได้เลยนะหูกิงกาตัวนี้มันดูน่าเกลียดน่าเกลียดไงไม่รู้ว่าพี่ว่าอันนี้เท่กว่าเยอะเลย แล้วก็ดูแบบว่าไม่ผิวเลยอ่ะเนี่ย อันนี้ก็ไม่ผิวเนี่ยในโหนันเด็กก็นั่งรอกันดูกันเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม แต่อันเนี้ยมันดูแบบ ดูดิ ผิวมาก โคตรผิว โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปทำการลง Infinity กันเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดู ลงด้วยลงด้วยลงด้วยเอ้ย ลงด้วยได้ไหม อะไรมันเฮ้ยเอ้า ทำไมอ่ะอยากลงด้วยอ่ะ ขอลงด้วย <laughs> แล้วไปอย่างไวไง แล้วไปอย่างไว มันรีบกดจนเราได้ลงด้วยนะอันนี้คือเราได้ลงด้วยนะคุณผู้ชม <laughs> ลงด้วยลงด้วยเราไปปั่นคนต่อดีกว่าถ้าเหมือนมันน่าจะออกเปล่าเมนูนะ อุ้ยมันออกคุณผู้ชมมันออกมันออกเฮ้ยไม่ออก มันไม่ออกฮ่า ทำเป็น ฮ่า มันยังไม่มาเลย เราลองเจนวัดกันกัน ทีมเอ็กทีม เราไปสายเอ็กทีมอยู่แล้ว ก็หายกัน ไฮ อันนี้เบอร์20อันนี้143แล้วเรากดเอ็กทีมไงประเด็นอะ เฮ้ยแต่มันไม่เอา เอ็กทีมมาโอ้โห คูณสองคูณสองคูณสองคูณสามเลยบอกคูณสาม คูณสามคูณสาม สวัสดีครับเราอยู่ภาษาไทยเลย สวัสดีครับ คนไทยหรือเปล่า คนไทยเปล่า ฮัลโหล คนไทยเหรอ เฮ้ยคนไทย ลงด้วยได้ไหมครับ ลงด้วยได้ไหมได้ไหม คนไทยนะคนไทยนะ นี่คนไทยนะ ลงด้วยได้ไหมแต่คนไทยน่าจะนิสัยดีนะคุณผู้ชมพวกคนไทยนิสัยดีนะ ได้ เฮ้ยขอบคุณครับแต่เหมือนตอนแรกจะไม่ให้นะ เดี๋ยวเราหาดีกว่ารู้จักช่องมิวยอนไหม เราเคยดู All Star เอ้ยเอางี้ดีกว่าเราเคยดู stream All Star ไหม เอ๊ะถาม เราเคยดู stream All Star ไหม แล้วถามก่อนรู้จักช่องมิวยอนไหม ไม่ต้องรู้จักอยู่แล้ว ช่องดังขนาดนี้ อ้าว Never ไม่เคยไม่เคยดูเหรออ้าว แต่ถามก่อน รู้จัก ช่อง <coughs> มิว จากช่องมิวยอนไหมถามแล้ว ช่องอะไร YouTube โอ้ยถามช่องอะไรเฉย YouTube เขาจะรู้จักเหรอถ้าเขาไม่รู้จัก ช่องอะไรเฉย search อยู่เปล่าวะ <laughs> อ่านอังกฤษไม่ออก โอเค โอเคไม่เป็นไร จบ ก็คือไม่รู้จัก ก็คือจบ แล้วเราจะอัพกันให้เขานะมันยังไหวอยู่อะ ครับครับ ครับ อันนี้เพื่อนเหรอถามก่อน เอาเพื่อนมาเล่นอันนี้เพื่อนเหรอ ตา ใช่ เล่นเพิ่งเล่นเหรอ ดีเอ้ยแต่น้องคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักจริง พูดพอด้วย พูดพอนะเนี่ยคุณผู้ชมทุกคนเป็นการ noob to pro ที่แบบว่า น้องเบรก เฮ้ยนี่ครบแล้วเดี๋ยวเราจะทำการอัพบูมาต่อ4ตัวแล้วก็อีก1 2 3 4เพื่อนเพิ่งเล่นอ๋อ อายุเท่าไหร่เราอายุเท่าไหร่ เราอายุเท่าไหร่อ่ะ <laughs> น่ารักว่ะจะขออนุญาตอัพตังค์ก่อนนะครับผู้ชม คลิปก็จะ ยืดเยื้อ12เฮ้ย โอ้12ไอเดี๋ยวเราโปรโมทช่องเดี๋ยวโปรโมทช่องช่วงนี้ไม่ดัง ฝาก ช่อง มิว เกี่ยวกับ Roblox Roblox เพิ่งทำ เคเลยนะ เค อ๋อใช่ ฝากติดตามหน่อยครับฝากติดตามหน่อยครับ ฝากติดตามหน่อยครับแล้วกันเลย น่ารักคนนี้อายุ12เอง ชื่ออะไรไม่รู้แต่ถ้าคลิปนี้ลงไปก็ มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยว เราน่าจะรอเว็บท้ายๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่มาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะเฮ้ย ได้ครับอุ้ยน่ารัก ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ ผ่านไป70 wave เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็น้องคนนี้นะครับก็ได้คุยกับพี่นะคือเขาชื่อว่าน้องภูนะครับคือน่ารักมากน้องคนนี้น่ารักจริงอ่ะก็คือแบบว่าตอนนี้คือได้เพื่อนอ่ะแล้วพี่ก็เลยแบบว่า ขอ add เพื่อนน้องไปแล้วกันนะเพราะว่าน้องน่ารักจริงแบบช่วยนู่นช่วยนี่น้องแบบเขาเล่นได้ไหมครับเล่นได้ครับคือพูดเพราะมากอ่ะ เอาจริงถ้าพี่มีตัวละครที่ดีกว่านี้พี่น่าจะ trade ให้น้องไปแล้วอ่ะมีเท่าไหร่ก็ให้หมดอ่ะ ตอนนี้เราก็ใช้หุ่นยนต์ตีไปก่อนนะผู้ชมตีโคน โคนแตก ตายไหมไอโคน ตายนะ ไม่มีบับนะผู้ชมพี่ว่าน่าจะไม่ถึง80 wave หรอกน่าจะเดี๋ยวก็แตกแล้ว แต่น้องภูคนนี้น่ารักจริงน่ารักมากคือพี่คุยกับน้องคือแบบน้องเป็นกันเองมาก แต่จะเอาน้องไปตั้งขึ้นหน้าปกแล้วกันนะก็คือแบบว่าถึงเราจะเล่นไม่เก่งแต่เรามีพวกพ้อง มีคนเล่นด้วยแล้วกันถ้าน้องเหมือนน้องจะวางโหลดดำผิดนะ น้องวางโหลดดำแบบมันไม่ได้ slow หมดอ่ะ เฮ้ยแต่ก็โอเคนะน้องก็เล่นเป็นนะเนี่ย น้องๆเอาคาคาชิมาด้วยอ่ะคาเคชิคาคาชิกับคาเคชิ ตายตาย โอเคตาย นึกถึงเบต้าสมัยก่อนเลย เล่นตัวนี้ ก็คือแบบ เกมเคแล้วก็ตีเงี้ย <laughs> ทำ damage ตอนนี้ damage เราอยู่ที่630 B 30M ก็คือฟาร์ม damage ด้วยตัวพวก ถ้าตัว damage หลักน่าจะเป็น ตัวละครในนี่มันชื่ออะไรนะมิสเตอร์สตาร์ ตัว damage หลักเลย ส่วนตัวที่เหลือก็นั่นแหละ damage หลักก็จะมี2ตัวแล้วกันนะนี่ก็160,000ก็โอเคอยู่ก็ได้อยู่นะ แต่อยากถึง 1B ว่ะ ตัวเริ่มทยอยหลุดแล้ว แต่ มันไม่มี buff อะถ้ามันมี buff พี่ว่ามันน่าจะโอเคกว่านี้น้องอันนี้ได้เป็นอะไรวะ400,000มันไม่มี buff คุณผู้ชมถ้ามี buff มันน่าจะโอเคกว่านี้ นี่ก็เริ่มหลุด นี่ slow slow เฮ้ยมีตัวหลุดโอเคตีอยู่ เลือดมอนก็ 15M ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะ มอนเริ่มหลุดแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ได้75 wave แล้วจะถึง80ไหมมาดูกัน ชมคิดว่าถึง wave เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ นี่เราขี่มังกรแล้วอ๋อขี่มังกรแล้วนี่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอสัก80 wave ไปเฮ้ยตัวหลุดเฮ้ย slow slow อุ้ยตายตายตาย น้องน่าจะมองไม่เห็นเดี๋ยวขอยัดขายตัวนี้ทิ้งเลยแล้วกันนะ อ๋อน่าจะเกะกะน้องอ่ะ ขาดเลยเพราะว่ามันอัพตันแล้วอ่ะ ตังมันก็ตันเลยนะเฮ้ยอ๋อยังมีโอ้ยว่ามีเขาอีกนี่มา ถือว่ายื้อได้อยู่นะ เจนเราน่าจะไม่ไหวแล้ว ตัวหลุดคุณผู้ชมน่าจะจบที่เท่านี้ ยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่นะ ยังไม่หลุดนะ80 wave ไหม โอ้ยตัวแตก ไหวไหมวะ ลุมตีลุมเซิงลุมเซิง โอ้โหคุณรู้ได้แค่76 wave นะครับโอเค อย่างน้อยเราก็ได้เพื่อนนะ EP นี้นะคุณผู้ชม EP ที่2นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Noob to Pro EP ที่2นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ช่องดิวยอนนะครับ 1B พอดีเลยแล้วก็เจอกัน EP ที่3นะครับถ้าน้องๆชอบก็คอมเมนต์มาเลยนะครับว่าชอบไหมนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย